สวัสดีครับผมการนะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งกล้องนะครับ มาดูกันครับว่า เป็นอะไรครับ เดี๋ยวนะครับ พยัคฆ์แสนล้านนะครับ สั่งไปสองรุ่นนะครับ ได้มารุ่นเดียวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปโต้แย้งกันนะครับว่าทำไมได้มาแค่ อันเดียวนะครับ สั่งไปซ่องนะครับ ตังคิดเต็มนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับก่อนครับ เดี๋ยวผมไปเคลียร์กับแฟนกันครับ ได้เรื่องยังไงก็ มาดูกันครับ ก็ไปเคลียร์มาแล้วนะครับ ว่าที่ได้มาไม่ครบนะครับ สั่งไปซ่องนะครับ ได้มารุ่นเดียวนะครับ ก็ ทางเพจก็ติดต่อกลับมาแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวเขาส่งมาให้เพิ่มครับ เดี๋ยวทีนี้ เราก็มาแกะกันเลยครับว่า รุ่นนี้เราจะได้อะไรครับ ก็ใจหายนะครับเขาไม่เคยเจอนะครับ เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ แรกนะครับที่เจอนะ เราได้มาไม่ครบ เขาบอกว่า มันเป็นเขาก็ขอโทษมานะครับ ทางเพจเขาบอกว่าเป็นผิดพลาดที่การแพ็คนะครับ อาจจะตกหล่นบ้างเพราะลูกค้าเขาเยอะนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอ อีกรุ่นหนึ่งครับ เดี๋ยวเราเข้ามาคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาเปิดอีกรุ่นครับ รุ่นที่เหลือที่ได้มา อันนี้เรามาลุ้นเหรียญนี้กันก่อนครับว่า จะเป็นเนื้ออะไรครับ พยัคฆ์แสนล้านครับ รายการที่16ครับ เนื้อทองทิพย์ผิวลุงนะครับลงยาจีวรครับโอ้โห รายการนี้สวยครับ ผิวลุง ท่านว่าไงครับ ดูเลขโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ50718นะครับ นี่ครับ โอเคครับ นั้นจะเป็นเหรียญที่2แล้วครับเหรียญแรกเราเป็นทองแดงรมดำนะครับ ที่ได้มาเมื่อวาน อันนี้จะเป็นทองทิพย์ผิวลุงนะครับ จีวร ลงยาจีวรจะสดกว่าด้วยนะครับ น่าจะเป็นที่สี่พื้นด้วยป่ะครับ ก็ โอเคครับเดี๋ยวรออีกรุ่นหนึ่งครับ ที่เขากำลังส่งตามมา
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ